มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนต่อไปทีนี้ครับ ประเด็นร้อนนี้เป็นเรื่อง ซึ่งก็ น่าคิดมากทีเดียวครับ แล้วก็เป็นการสะท้อนถึง ค่านิยม ของจังหวัดกับประชาชนด้วย คือถ้าเผื่อที่อุบลเราก็จะมีงานกาชาดมีงานปีใหม่ แต่ว่าถ้าเผื่อเป็นที่สุรินทร์เขาจะมีงานช้างสุรินทร์ครับ ทีนี้ก็ปรากฏว่าปีนี้มีปรากฏการณ์อย่างหนึ่งเกิดขึ้น คือเป็นงานช้างสุรินทร์แต่ว่าพิธีกรรมที่ทำนั้นครับ ชาวบ้านเขาดูแล้วเขาไม่สบายใจครับ คือตั้งแต่เคยจัดงานมานี้คือไม่มีปรากฏการณ์อย่างนี้มาก่อน แล้วครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่มีการจัดกิจกรรมแล้วดูเหมือนว่าชาวบ้านเขาบอกว่า มันเป็นลักษณะคล้ายๆกับเป็นงานไสยศาสตร์ครับ ไม่ใช่ว่างานบุญประเพณี ซึ่งไม่ใช่วิถีของชาวพุทธ ก็เลยมีออกแสดงความคิดเห็นอย่างมากมายครับ จนกระทั่งท่านผู้ว่าเองต้องออกมาขอโทษประชาชนครับ ผมขอเริ่มต้นจากทางด้านหนังสือพิมพ์ Daily News ก่อนนะครับ ทางด้าน Daily News บอกว่าเร่งแจงปมฤาษีหมอผีร่างทรงจอมขมังเวทร่วมพิธีเปิดเมืองคนสุรินทร์รับไม่ได้ครับ สภาเครือข่ายพลเมืองนักวิชาการและก็ภาคประชาชนคนสุรินทร์นะครับนัดประชุมด่วนเรียกร้องผู้เกี่ยวข้องแจงปมจัดพิธีเปิดเมืองมีฤาษีหมอผีร่างทรงจอมขมังเวทร่วมทำพิธีพร้อมให้รีบทำบุญล้างบ้านล้างเมืองขอขมาหวั่นเกิดอาเพศแหมอันนี้ก็จะดูหนักไปหน่อยเหมือนกันนะฮะ จากกรณีที่จังหวัดสุรินทร์นะครับมีพิธีเปิดงานมหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์ครั้งที่หกสิบเอ็ด นะครับ มหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์ครั้งที่หกสิบเอ็ดจังหวัดสุรินทร์โดยมีนายสุวพงศ์ กิติภัทย์พิบูลย์ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ครับพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดนะครับ และก็รวมไปถึงรองผู้ว่าราชการจังหวัด คณะหัวหน้าส่วนราชการร่วมพิธีสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดสุรินทร์ก็คือพิธีเปิดเมืองนั่นแหละครับ และก็มีฤาษีสามตนหมอธรรมร่างทรงเทพหมอผีต่างๆรวมถึงเณรแอร์ครับอดีตจอมขมังเวทชื่อดังมาร่วมพิธีจนสร้างความเซอร์ไพรส์นะครับให้กับชาวสุรินทร์ครับและก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักถึงความเหมาะสมนะครับ ความคืบหน้าครับเมื่อวานนี้ครับที่ห้องประชุมสาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์ ทางด้านเครือข่ายประชาชนพลเมืองนักวิชาการด้านภูมิปัญญาช้างภาคประชาชนคนสุรินทร์ร่วมกันพูดคุยเกี่ยวกับเหตุการณ์ดังกล่าวที่เป็นประเด็นร้อนจากชาวเน็ตในจังหวัดสุรินทร์ครับเมื่อมีการเปิดงานเปิดเมืองสุรินทร์ก่อนเปิดงานมหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์ครั้งที่หกสิบเอ็ดโดยมีชาวเน็ตตั้งคำถามว่างานช้างหรือว่างานเข้าทรง อันอัน อันทาสนะ ผมไม่แน่ใจผมไม่ไม่แน่ใจว่าผมออกเสียงผิดหรือเปล่านะฮะหรือว่าถ้าเผื่อออกเสียงคลาดเคลื่อนนะครับผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าจะอ่านบอกว่าเป็นอัญญาทอ อันทาสนะหรือว่าเป็นอันธาตอนะนะครับหรือว่า หรือว่าจะออกเสียงอย่างไรนะฮะน่าจะเป็น technical term คือศัพท์เฉพาะ ท้องถิ่นเขานะครับ และบอกว่าน่าจะเอาพระมาเจริญพระพุทธมนต์จะไม่ดีกว่าหรือนะครับ อ่ะเราไปดูกันนะฮะภาพที่ว่านี้ครับ นี่ฮะ มีท่านผู้ว่าอยู่ฉากหลังด้วยนะท่านผู้ว่านะฮะอยู่ฉากหลังด้วย แล้วก็ขณะเดียวกันนะฮะ นี่ครับผม ท่านผู้ว่าก็อยู่ในฉากหลังด้วยแต่ว่าดูในภาพแล้วมีทั้งฤาษีร่างทรงนะครับหมอธรรมครับ ทีนี้เขาก็มาพูดคุยกันชาวสุรินทร์นะครับ โดยทางด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์นะครับดอกเตอร์ณัฐพงศ์พร้อม พร้อมจิตครับซึ่งก็เป็นนักวิชาการด้านภูมิปัญญาช้าง ก็บอกว่าตนเองรู้สึกว่าดูแล้วมันไม่ใช่ครับ ตลอดทุกๆปีที่ผ่านมาของงานช้างนะฮะ การทำพิธีแบบนี้ไม่มีครับ ซึ่งเห็นว่าไม่สมควรที่ทำแบบนี้ ประชาชนคนสุรินทร์รับไม่ได้ครับจากการทำพิธีแบบนี้ ถ้าเผื่อมองส่วนตนตนก็เห็นว่าไม่เหมาะสมเพราะตนยังไม่ทราบเหตุผลของคนจัดทำพิธีแบบนี้ว่าทำไปเพื่ออะไรครับ ในขณะที่ทางทางด้านนางวริศรารีแก้วปลั่งนะครับประธานสภาผู้ชมผู้ฟังไทย พี บี เอส อีสานและก็เป็นนายกสมาคมพัฒนาเครือข่ายองค์กรชุมชนก็บอกว่าสิ่งที่เห็นเมื่อวานนี้นะครับบอกได้เลยว่าตัวเองนี้ช็อกมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งพิธีกรรมเปิดบ้านเปิดเมืองในสถานการณ์อย่างนี้การรับข้อมูลข่าวสารเป็นเรื่องสำคัญ ที่จำเป็นที่เราจะต้องกลั่นกรองครับ และถ้าเผื่อเอาข้อมูลเข้าข้อมูลข่าวสารออกไปแบบนี้นะครับสุรินทร์มีพิธีกรรมเปิดบ้านเปิดเมืองแบบนี้คนที่อื่นทั่วโลกจะมองสุรินทร์มองยังไง อันนี้เป็นประเด็นเรื่องสำคัญจึงขอเชิญชวนชาวสุรินทร์ตรงนี้เลยว่าเราควรจะมาทำพิธีกรรมทำบุญบ้านล้างบ้านล้างเมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือการขอขมาลาโทษพระยาสุรินทร์ พระยาสุรินทรภักดีศรีณรงค์วางจางในสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ ใครจะมองอย่างไรก็ตามความเชื่อความศรัทธาของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ฉะนั้นคนที่ศรัทธาควรศรัทธาส่วนตัวได้แต่ไม่ใช่เหมารวมว่าคนสุรินทร์จะต้องศรัทธาสายมูแบบนี้ครับ บอกเลยว่าคนสุรินทร์หลายคนเสียความรู้สึก ไม่น้อยไม่น้อยไปกว่าพี่เป้าสายันสัญญา แต่มัน มาเสียความรู้สึก นะครับ หน่วยงานใดที่ทำเรื่องแบบนี้ครับควรมีคำตอบให้แก่คนสุรินทร์ด้วยครับนี่ ทางด้าน ตัวแทน ไทย พี บี เอส นะครับอีกคนหนึ่งครับนางสาวภักวิไลสหุนารุ ภาคประชาชนคนสุรินทร์บอกว่าตั้งแต่มีงานช้างไม่เคยมีการเปิดบ้านเปิดเมืองแบบนี้มาก่อนเลยตอนนั้นก็เสียความรู้สึกทั้งโกรธและก็โมโหด้วยแสดงว่าโกรธกับโมโหนี้ไม่เหมือนกัน ซึ่งตอนนั้นก็มีการแจ้งเพื่อนๆใน Facebook เพื่อกระจายข่าวออกมารวมตัวกันแล้วหาคำตอบว่าใคร เป็นผู้ทำให้พิธีแบบนี้นะครับ ใครเป็นผู้ที่ให้ทำพิธีแบบนี้ครับพร้อมกับกลุ่มคนสุรินทร์จะร่วมกันทำความสะอาดล้างบ้านล้างเมืองให้ใสสะอาดอีกด้วยครับ ในขณะเดียวกันที่นี้ครับมีหลายฝ่ายนะครับออกมาพูดครับ นี่ แล้วก็ รวมทั้ง คือแต่ละฝ่ายนี่ก็พูดง่ายว่า สะท้อนมุมมอง มองต่างมุมแต่ว่าตรงกันที่ว่าไม่เห็นด้วย ในขณะที่ชมรมชาวกุยแห่งประเทศไทยนะครับ ชาวกุยนี่ถ้าเผื่อพูดภาษาบ้านเราก็เรียกว่าชาวสวยนั่นแหละครับผม แล้วก็ชาวสุรินทร์ลูกหลานพญาสุรินทรภักดีณรงค์จางวางครับ ก็ออกมาแถลงการระบุว่าการกระทำดังกล่าวนี้ครับมันเป็นอวิชชาครับ ไสยศาสตร์มนต์ดำเป็นเดรัจฉานวิชาที่ไม่เหมาะสม ขัดต่อความเชื่อวัฒนธรรมจารีตประเพณีอันดีงามของชาวเมืองสุรินทร์ชาวกุยและก็ชาวสุรินทร์ส่วนใหญ่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสมดีงามนี้อาจเป็นการเผยแพร่ออกไปสู่สาธารณะว่าเมืองสุรินทร์เป็นดินแดนแห่งไสยศาสตร์มนต์ดำเล่นของซึ่งสร้างความเสื่อมเสียอย่างมากมายแก่ชื่อเสียงดีงามของบ้านเราครับ นี่ทางด้านชมรมชาวกุยนะครับก็ไม่เห็นด้วยครับ และก็ สุดท้ายนี้ครับก็เลยขอเรียกร้องครับให้จังหวัดออกมาชี้แจงถึงสาเหตุที่สร้างความเสื่อมเสียนี้ และก็ต้องแสดงความรับผิดชอบจัดพิธีขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองสุรินทร์นะครับและก็ดวงวิญญาณพระยาสุรินทร์พ่อเมืองของเราหากไม่ทำและก็ไม่ชี้แจงเป็นที่กระจ่างก็ขอให้ย้ายตัวเองออกจากเมืองสุรินทร์เป็นการด่วนก่อนที่ชาวสุรินทร์จะขับไล่ครับ นั่น ว่ากันอย่างนี้เลยครับ ดูบรรยากาศสักนิดหนึ่งนะฮะ นี่ครับ คือไม่รู้ว่าท่านผู้ว่านี่ถูกเชิญไปร่วมงานด้วยหรือว่าเป็นตัวตั้งตัวตีในการคิด งานนี้นะครับ แล้วก็มีบรรดาข้าราชการนะครับก็ไปร่วมงานด้วยแล้วก็ทำพิธีคล้ายๆพิธีไสยศาสตร์อะไรประมาณนี้ครับก็เลยทำให้คนสุรินทร์อีกส่วนหนึ่งนะฮะไม่พอใจนี่ด้านหลังครับก็คือเณรแอร์ นะฮะ จอมขมังเวทครับ แล้วล่าสุดนี้เป็นอย่างไรทีนี้ครับ ล่าสุดนี้ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ครับออกมากราบขออภัยครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับโดยทางด้านมติชนได้มีการรายงานเรื่องนี้ครับ ในขณะที่ทางด้านเดลินิวส์ยังไม่มีข่าวนี้นะครับแต่ว่าทางด้านมติชนมีข่าวนี้แล้วครับ บอกว่าผู้ว่าขอโทษหลังชาวสุรินทร์ไม่พอใจเณรแอร์ พร้อมกลุ่มฤาษีร่วมพิธีเปิดบ้านพรุ่งนี้จัดบวงสรวงขอขมาครับก็คือวันนี้นะครับจัดบวงสรวงขอขมา จากจากกรณีที่เราเสนอข่าวไปเมื่อสักครู่นะครับ เมื่อสักครู่นี้ครับ ล่าสุดเมื่อวานนี้ครับ เมื่อเย็นวานนี้นายสุวพงศ์ กิติภัทย์พิบูลย์นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ได้แถลงข่าวถึงกรณีดังกล่าวพร้อมขอโทษและก็จะได้มีการทำบุญบวงสรวงขอขมาพญาสุรินทร์สุรินทรภักดีและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเมืองสุรินทร์ในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ที่บริเวณอนุสาวรีย์พญาสุรินทรภักดีครับ โดยท่านผู้ว่าก็คือนายสุรพงษ์บอกว่าตามที่จังหวัดสุรินทร์นะครับได้ทำพิธีบวงสรวง สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อศรัทธาเพื่อให้การจัดงาน หกสิบเอ็ด ปี มหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์ให้มีความราบรื่นสำเร็จลุล่วงด้วยดีครับจึงได้ประกอบพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมด สิบ สถานที่ เป็นที่เรียบร้อยครับ แต่เนื่องจากว่าช่วงเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับทางด้านชมรมพระฤาษีแห่งประเทศไทยครับ ได้จัดพิธีเปิดบ้านเปิดเมืองเพื่อความเป็นสิริมงคลบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อในพิธีพราหมณ์ และก็ได้เชิญผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์มาร่วมเป็นเกียรติในพิธีกรรมครั้งนี้ด้วยอ๋อ ถูกเชิญไปร่วมเป็นเกียรติครับกับงานดังกล่าวนะครับ คือไม่ได้เป็นตัวตั้งตัวตีในการจัดงานแต่ว่าถูกเชิญไปร่วมงานนะครับดังกล่าว แต่ว่าคนจัดนี้ก็คือทางด้านชมรมพระฤาษีแห่งประเทศไทย แต่ว่าท่านผู้ว่านี่ถูกเชิญไปร่วมงานเพื่อเป็นเกียรติ แต่ก็กลายเป็นข่าวที่นี่ครับทางสื่อต่างๆว่าจังหวัดได้ประกอบพิธีที่ไม่เหมาะสมต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์และก็บรรพบุรุษของชาวสุรินทร์ครับ ทางด้านนายสุรพงษ์นะครับ ทางด้านนายสุรพงษ์ซึ่งก็เป็นพ่อเมืองนะครับนี่ฮะท่านนี้ครับ ท่านนี้ ทางด้านนายสุรพงษ์เองก็บอกว่าตนเองในฐานะพ่อเมืองสุรินทร์ขอเรียนว่าความตั้งใจและก็เจตนาดีของกลุ่ม บุคคลดังกล่าว ไม่ได้เป็นการประกอบพิธีทางไสยศาสตร์แต่อาจจะมีบุคคลที่เคยทำผิดรวมอยู่ในพิธีด้วยอาจจะทำให้เกิดความรู้สึกและก็ภาพที่ปรากฏสร้างความไม่สบายใจให้กับพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์ครับ ถึงอย่างไรก็ตามแต่นะครับ ท่านผู้ว่าบอกว่าผมเองก็ไม่อาจปฏิเสธความรับผิดชอบต่อการกระทำใดๆก็ตาม ที่ทำให้พี่น้องชาวสุรินทร์ไม่สบายใจหรือว่าขัดต่อธรรมเนียมประเพณีจึงกราบขออภัยและก็ขอรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ในการประกอบพิธีเปิดบ้านเปิดเมืองของชมรมพระฤาษีแห่งประเทศไทยโดยการจัดพิธีบวงสรวงขอขมาพระยาสุรินทรภักดีศรีณรงค์วางจางนะครับและก็จะมีการเจริญพระพุทธมนต์ทำบุญเมืองสุรินทร์โดยพระสงฆ์หกสิบห้ารูปในวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ ที่บริเวณลานอนุสาวรีย์พระยาสุรินทรภักดีศรีณรงค์วางจางตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกานี้เป็นต้นไป และก็ขอเชิญชวนชาวสุรินทร์ทุกภาคส่วนมาร่วมทำพิธีทำบุญในครั้งนี้ด้วยครับนี่ก็เป็นการแก้ปัญหาที่ฉับไวครับนะฮะฉับไว ก็ถือว่า ทำไปแล้วเมื่อชาวบ้านไม่สบายใจทางด้านผู้ว่าเองก็พร้อม ขอขมานะครับและก็ขอโทษพี่น้องประชาชนด้วยและก็รวมทั้งทำพิธีขอขมาต่อทางด้าน ผู้ที่ก่อตั้งเมืองด้วยนะครับก็คือพระยาสุรินทรภักดีศรีณรงค์วางจางครับ นะฮะ ก็คิดว่าน่าจะทำให้ชาวสุรินทร์เกิดความสบายใจมากยิ่งขึ้นครับ เพราะว่าเป็นคนที่ทำนี่คนที่จัดทำนั่นคือชมรมฤาษีแห่งประเทศไทยแต่ว่าเชิญผู้ว่าไปร่วมงานด้วยครับ เรื่องออกมาก็เลยบานปลายทีนี้ครับ แต่ว่าถ้าเผื่อใครที่ อยากจะได้บ้านนะครับหลังจากที่ทำงานมาแล้วนะครับ พอเกษียณอายุราชการมาก็อยากจะกลับมาอยู่ที่ตัวเมืองอุบลเราเพราะว่าอยู่ใกล้ มี infrastructure ระบบประปาไฟฟ้าใกล้บิ๊กซีโลตัสและใกล้ขนส่งใกล้สนามบินครับ ไปที่นี่แหละครับไปที่ทางด้านเจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการสอง เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องรับแขกหนึ่งห้องรับประทานอาหารด้านหลังก็มีห้องซักล้างส่วนด้านหน้าเองก็มี ลานจอดรถคู่ครับ และก็เป็นบ้านคุณภาพโดยคนรักบ้านนะครับเพราะว่าบ้านทุกหลังถึงแม้ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวแต่ก็มีการตอกเสาเข็มทุกหลังครับวงกบประตูนี้ใช้ไม้แขวนครับมีระบบของการกำจัดปลวกมีระบบสายไฟฟ้าร้อยท่อทั้งหลังภายในโครงการเองก็มีสนามเด็กเล่นสปอร์ตคลับนะครับและก็สวนสุขภาพครับครบครัน ซื้อวันนี้จองวันนี้แถมฟรีแปดรายการนะครับมุ้งลวดเหล็กดัดพัดลมดูดอากาศห้องน้ำชุดซิงค์ครัวปั๊มน้ำอัตโนมัติถังเก็บน้ำแกรนิตเครื่องทำน้ำอุ่นติดตั้งประปาไฟฟ้าพร้อมสรรพครับแล้วถ้าเผื่อท่านนะครับ อยากจะเข้าไปดูความคืบหน้าของโครงการสามารถติดต่อไปที่คุณสุนันท์นะครับศูนย์ แปด ห้า หก สาม สอง หนึ่ง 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 แปด ศูนย์ สี่ ห้า สาม หนึ่ง สี่ สี่ หก เก้า เจริญทรัพย์โมเดิร์นอยู่ในซอยรุ่งโรจน์นะครับ ทางเข้านี่ตรงข้ามกับวัดดำพระทางไปจังหวัดอำนาจเจริญครับบ้านคุณภาพโดยคนรักบ้านครับ หลังจากที่มีบ้านแล้วอยากจะมีรถทีนี้ครับก็ไปที่ทางด้านอิซูซุตามปากภาคอีสานวารินชำราบเดชอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกครับซึ่งเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่าย Isuzu D-Max เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ และก็ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power พลานุภาพพลิกโลกอย่างแท้จริงครับแรงจัดแต่ว่าประหยัดน้ำมันนี่เป็นเอกลักษณ์ของ Isuzu เลยนะครับ ซึ่งก็มีทั้งเกียร์ธรรมดา หก สปีด และก็เกียร์ออโต้ หก สปีด ตัวเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นี้ให้แรงม้าสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าตัวแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรครับ ส่วนตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ก็ให้แรงม้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แต่ตัวแรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร มีทั้งกระบะตอนเดียวกระบะแคบกระบะสี่ประตูกระบะยกสูง กระบะสี่ประตูยกสูงที่เราเรียกว่ารุ่น Highlander ครับ แล้วก็รวมไปถึง ออฟโรด ก็คือรุ่น V-Cross และก็รถอเนกประสงค์นะครับ ก็คือรถ เอ็ม พี วี รุ่น All New Mu X ครับ ท่านสามารถที่จะเข้าไปเลือกซื้อเลือกขับได้ แล้วล่าสุดนี้เดือนตุลาคมที่ผ่านมานี้ทางด้าน Isuzu มีการปรับโฉมอีกครั้งหนึ่ง เขาเรียกว่าเป็น Minor Change ครับ ก็คือมีการเขียนคิ้วทาปากตกแต่งภายนอกภายในใหม่ครับ ให้ดูดีกว่าเดิม เพิ่มสีเทาขึ้นมาอีกครับ ล้อแม็กลายใหม่ครับ สิบแปด นิ้วครับ อ่า สวยเชียวฮะ ดูดีเลยครับผม ดูฮารุฮาราขึ้นทีนี้ครับ มากกว่าเดิมอีกครับ แต่ว่ายังคงความบึกบึนเอาไว้ครับ ท่านสามารถที่จะเข้าไปเลือกซื้อเลือกขับเลือกทดสอบได้ทั้ง สี่ สาขานะครับ วาริน เดชอุดมน้ำยืน และก็บุญทริก รับรองไม่ผิดหวังครับ